วัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมเป็นตัว โตโยต้าไฮลักซ์ Sport Cruiser นะคะ เป็นรุ่นคุณปู่สุดหล่ออีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้สีสันสวยรอบคันเลย ก็จะมีเก็บสีบางจุดนะคะ ก็เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็แม็กยางหล่อนะคะ จะได้เป็นยางออฟโรด แล้วก็มีแต่ง accessory ท่อด้านหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ คันนี้จะได้เป็นสีน้ำตาลสวยนะคะ นี่ตัดกับแม็กดำ รถนะคะจะเป็นรถปี 02.03 เครื่อง 2.5 นะคะ ดูสภาพด้านหน้าค่ะ ไฟใสกิ้งเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้า กระจังหน้าสวยๆนะคะ โครเมียมใสๆ ทะเบียนรถมาจากขอนแก่นนะคะ ฝากระโปรงก็สีสันสวยงามนะคะ มี necessary ติดมาให้ด้วยตรงนี้ เพิ่มความหล่อเท่นะคะ สภาพกระจกสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ แล้วก็ภาษี 69 ค่ะ 30 มกรานะคะ ภาษียังไม่ขาดนะคะ คิ้วโค้ด้านข้าง สีสันสวยงามนะคะ สติ๊กเกอร์ไฮลักซ์โตโยต้า D4D นะคะ คันนี้จะได้ตัว 4 Wheel ด้วยนะคะ สีสันสวยงาม ทีนี้มาดูแม็กนะคะ แม็กนี่ใส่ให้ใหม่เลย เป็นสีดำหล่อๆนะคะ ยางมอนสเตอร์ ขอบ 16 นะคะ ปี 2016 ถูกแล้ว นี่นะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ ดอกยางประมาณนี้ แล้วก็ซุ้มล้อประมาณนี้ค่ะ สภาพดีนะคะ บันไดเสริมข้างพร้อมนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในนะคะ เขาตกแต่งโทนสีเทาสีเบจนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ สภาพผ้าก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ สภาพดี สีสันไม่มีซีดนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ได้สวยๆเลย แล้วก็ได้จอนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า อาจจะไม่ได้แล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะคันนี้ แล้วก็พวงมาลัยอันนี้หุ้มมาให้นะคะ ตัวหุ้มจะมีขาดหน่อย เล็กๆน้อยๆนะคะ เบาะเบิดได้เดิมๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ นี่ เพดานค่ะ มีเจิมมานิดหน่อยนะคะ โดยรวมสภาพดีนะคะ น็อตกระดุมด้านข้างค่ะ เดิมๆไม่มีรอยขันนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ มาดูรอยองค์รอยอาร์กันบ้าง แกะดูไล่ไปนะคะ นี่ได้เดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ รอยอาร์ค ด้านหลัง เบาะหลังเหลือใส่ที่รองพื้น เดี๋ยวมาใส่ให้นะคะ ด้านหลังเบาะก็สภาพดีนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ กว้างๆ สี่ประตูขึ้นลงสะดวก ดูรอยองค์รอยอาร์ค นี่นะคะ นี่ โอเคค่ะดูด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีรอยปะไหม ไม่ เป็นรอยเหมือนเคยใส่ พอกหรือหลังคานะคะ แต่เป็นรอยแต่ไม่ได้เป็นรอยเจาะนะคะ แต่เป็นมีเป็นรอยแบบวงกลมวงกลม แต่ไม่ได้มีรอย แต่ไม่ได้เจาะลงไป อาจจะแค่วางทับนะคะ อ่ะ ดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ไฟด้านหลังนะคะ สภาพดี สติกเกอร์ได้เดิม เดิมมากๆนะคะอันนี้นี่ เดิมรุ่นนี้นี่ต้องดูเลยว่าเนี่ยละลายของแท้นะคะ กันชนท้ายอยู่ครบเลยนะคะ จะมีบุบนิดนึงตรงจุดนี้ นี่นะคะ ช่วงล่างค่ะ มีท่อนะคะ ยางอะไหล่พร้อมใช้งาน1เส้นนะคะ ด้านล่างกระบะด้านล่างไม่มีผุนะคะ มาดูสภาพกระบะท้ายนะคะ เสาหลังดูรอยองรอยอาร์คชัดๆเดิมๆนะคะน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เส้นลายสวยนะคะ รอยองรอยอาร์คนะคะ ด้านใน น็อตเนิร์ดเดิมๆนะคะ วงกลมคมกริบนะคะ โอเคค่ะ มาดูสีสันฝั่งนี้กันบ้าง หน้านี้สีสันก็สวยงามนะคะ แผงประตูสวย กระจกไฟฟ้านะคะ เบาะสภาพดี ดูด้านหลัง นี่แผงประตูสวยๆนะคะ ดูนงดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ นี่ สติกเกอร์ มาดูน็อตนะคะ น็อตเนิร์ด เดิมๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเช็คกระจกไฟฟ้าค่ะ คู่หน้านะคะ กระจกก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ สภาพฟิล์มก็สภาพดี ขึ้นลงปกตินะคะ ดูคู่หลังค่ะ ลง ขึ้น ขึ้นลงปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ สภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องคลีนๆเลยทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ได้ระบบเบรก ABS นะคะ เครื่องดีพอดี ดูเกียร์วัดดูค่ะ ยังไม่มีควันไม่มีอายนะคะ ไฟด้านข้าง ล้อเดิมๆเลย ไฟข้างสวยนะคะ เจอด้านหน้านี่ ด้านล่างเดิมๆนะคะ สี่เหลี่ยมคมกริบ เดิมดี ที่น่าทานนะคะ ทางมองไฟหน้า ฝากระโปรงถังกันความร้อนยังอยู่นะคะ ไฟสติ๊กเกอร์เดิมๆนะคะ ของโตโยต้า ไม่เดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว โตโยต้าไฮลักซ์ Sport Cruiser นะคะ สวยๆ หล่อๆ เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ แวะมาดูรถได้ที่บ้านโคกกลางตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะคันนี้ยังไม่ได้ถามราคาพ่อเลยเดี๋ยวบีมใส่ไว้ตรงขึ้นตัวโพสต์ตรงโพสต์นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบีมไปใส่บอกอีกทีค่ะคันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ